สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ 20 ขึ้นไปรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมา โอ้ เน้น 27 ออก 28 ได้ 28 ดูดูดูดีดีนี่ดูดู463 <laughs> ไกลอยู่ไกลอยู่ โอ้
อะไรนะ เอ๊ะ แม่ไปทำงาน
กันไว้หน่อยนะ 28
ไหน ต้องเข้าน้องหมอดิ
ปาหาอะไร
เออ เออ ไปทำงานให้ไปทำงาน
คัน ยังห่วงอยู่ยังห่วงอยู่ยังเป็นห่วงอยู่ 09
ว่า ถ้ามีก็ไปแทนเรียกน้องคุยกัน
เออคนเราต้องทำงานนะทำงานได้
เย่ ตื่นสาย เช้าตื่นมา6 โมง อาจจะรู้สึกแม่รู้ก่อน เขา บ้านเลยเก็บ เออ
นี่ติด 08 ไว้หน่อย
เมื่อกี้พาไปไอ้แบงค์อะ
เอาพาไป
แสดงกันเมื่อกี้ป้าไอ้กบไปเลย
เข้าบ้านแล้วไม่เคยเห็น ข้าวมีต้องเสียงดัง เออ
นี่ก็ไม่ต้องซื้อข้าวมา ไม่ต้องซื้อข้าวมาข้าว
ซื้อแต่ข้าวโอเค ข้าว
ข้าวด้วย
กิน มีข้าวด้วย
นี่คือลาวพัฒนานะคะทุกคนถ้าเป็นชุดก็นี่แหละ
เดี๋ยวแม่ซื้อแล้วก็ ไปเอาไปนะ เอา มันง่วงจัดเลย โอ้ย เดี๋ยวนั่งคิดแล้วอีกไม่ได้เขียน
ถ้าเราซื้อข้าว
ก็จะเป็น27 27เอาอีกชุดหนึ่งก็ได้
คือไม่เดี๋ยวเอามา
แค่นั้นแหละ
นี่แก้วชอบ
เดี๋ยว
ไป ไม่น่าเล่นแน่นอนเพราะวันนี้มวยไป
กี่โมงกัน
ต่อยแพ้ต่อย เริ่มสมควรแพ้เทรนเนอร์เขา
เทรนเนอร์ไปไหนแล้วคืออี
ที่ไปเมืองจีน
ที่จะเห็นอีก
เดินนำ
ไอ้หนังไอ้สายป่า
เดินนำอ่ะ
แล้วที่กลับมานั่งกินกัน
กูตอนนี้เป็นผู้ส่วนตัว
ไป2ได้ไป1ได้ไป0ได้
เพราะว่าตอนนี้มวยมาแรง
นี่แหละค่ะสำหรับเราคือลาวพัฒนานะคะทุกคนไม่มีอะไรมากทุกคนก็ไม่รู้จะยังไงนะสำหรับลาวพัฒนาไป2ได้ไป1ได้ไป0ได้นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ
ไปกับไฟนี่เงินเดือนเราได้เยอะ
ชอบตามนะไม่ชอบผ่านนะคะทุกคน <laughs> เป็นชุดอันนี้หนูชอบเองนะแก้วชอบเอง
ถูกต้องตามหลักการ
ติดไว้หน่อยเออนี่
ว่าเรื่องเด็กที่
ลาวพัฒนานะ
ไปนั่งไลฟ์สด
พรุ่งนี้จะมีอีกอะไรอีกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนแต่ว่าจริงก็ไปอย่างนี้แหละไม่มีอะไรมากแล้วไปประมาณนี้แหละนะ
ว่าการขอนี่
ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะไป210นั่นแหละ นะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปกับผู้กับแม่กัน
<laughs> ขอให้โชคดีนะทุกคนลาวหนูก็ไม่เก่งนะ
ผู้กับแม่ได้ไปกับผู้กับแม่
ต้องบอกไว้ก่อนนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โชคดีค่ะ